อันนี้เป็นเคล็ดลับสร้างความเติบโตให้คุณคูณ2ไหนๆคุณก็สร้างมันอยู่แล้ว ใส่พลังลงไปค่ะ บอกตัวเองว่าฉันทำได้ I can do ฉันเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเธอ ตบอกและพูดชื่อตัวเอง ผลงานที่คุณทำตรงนั้นจะออกมาดี ลองทำดูค่ะ ครูใช้เคล็ดลับนี้กับตัวเองกับลูกครูเช่นกัน คนอื่นเขาจะเชื่อมั่น เขาจะศรัทธาในตัวเรา เขาจะพูดออกมายังไง ดี มันเป็นสิ่งที่ดี โอเคฉันรับใจฉันฟูขึ้น แต่ถ้าเขาไม่เชื่อมั่น เขาไม่พูดอะไรออกมาทั้งสิ้น หรือว่าเขาพูดในทางตรงข้าม ก็อย่าได้แคร์ เพราะคุณเป็นคนดำเนินชีวิตตัวเองนะ คุณใช้ชีวิตอยู่ทุกๆวัน ดังนั้นทำให้มันสุดกำลังให้มันเต็มที่ โดยการพูดและบอกกับตัวเองนี่แหละ ครูเล่าเคสนี้ให้ฟัง ไอ้เรื่องการบอกตัวเองว่าฉันทำได้ I can do มันเป็นผลสำเร็จมาแล้ว แล้วยิ่งกับคนที่เราใกล้ชิดเราไปพูดกับเขาแล้วเขาเชื่อเราด้วย คนคนนั้นก็จะสำเร็จเป็นดังปากเราเช่นกัน ลูกสาวครูไปว่ายน้ำใช่ปะ ครูฝึกเขาก็ไม่ได้เชื่อมั่นลูกสาวครู เพราะว่าในแมตช์นั้นลูกสาวครูมีป่วยก่อนหน้านั้นประมาณ3อาทิตย์แล้วได้ไปฝึกซ้อมจริงๆแค่1อาทิตย์แล้วก็จะลงแข่งแล้วที่ม.รังสิตเมื่อไม่นานมาเนี้ยครั้งที่14การแข่งว่ายน้ำของม.รังสิต28 29ครูฝึกก็บอกอย่าหวังเหรียญเลยนะแม่เพราะว่าน้องไม่ได้ฝึกซ้อมอาจจะไม่ได้เหรียญครูก็บอกไม่เป็นไรค่ะแค่เขาร่างกายแข็งแรงก็โอเคแล้วแต่ในใจครูเนี่ยครูเชื่อมั่นเหมยเหมยลูกสาวครูสุดใจเลยว่าเขาทำได้เพราะตอนที่เขาป่วยครูให้เขาฝึกในใจจินตนาการซ้อมการว่ายน้ำในใจว่าท่านี้ว่ายยังไงว่ายกี่นาทีเป็นโค้ชให้เขาเลยทั้งครูทั้งป๊าป๊าจนเขาหายป่วยถึงไปซ้อมจริงแล้วพอที่ไปรายงานตัวจะลงแข่งครูก็คุยกับแม่เหมยแม่เชื่อมั่นในตัวหนูนะว่าหนูทำได้ทำได้ดีด้วยเหรียญทองหนูจะคว้ามาได้ทุกรายการที่หนูว่ายแม่เชื่อมั่นในตัวหนูหนูเชื่อมั่นตัวเองไหมเชื่อมั่นแม่แม่เชื่อมั่นในตัวหนูที่สุดเลยใครจะไม่เชื่อมั่นในตัวหนูอย่าได้สนอย่าได้แคร์แม่เชื่อมั่นในตัวหนูแล้วหนูเชื่อมั่นในตัวเองก็พอแล้วครูก็พูดเขาแบบนี้แล้วครูก็บอกว่าตอนที่หนูลงว่ายรวมจิตรวมใจรวมกายอยู่ตรงนี้นะลูกบอกว่า I can do ครูมีฝึกให้เหมยๆนอนสมาธิก่อนนอนทุกคืนนอนสมาธินะไม่ใช่นั่ง10นาทีก่อนนอนให้เขากำหนดลมหายใจ ทำสมาธิตลอดตั้งแต่ตอนที่ครูเริ่มพัฒนาตัวเองมาตอนที่เขาโตเริ่มรู้ความครูก็ให้เขาเริ่มนั่งสมาธิมันช่วยได้แล้วลูกสาวครูก็ไปลงแข่งแล้วคว้าเหรียญทองมากับแมตช์นั้นด้วยเนี่ยความเชื่อมั่นแล้วความศรัทธาในตัวเองมันเป็นผลมากแล้วยิ่งเราใส่ความศรัทธาให้กับคนคนนั้นคนที่เรารัก กับเขาเขายิ่งมีความเชื่อมั่นเขายิ่งเจริญงอกงามเติบโตดังนั้นคุณก็จงพูดกับตัวเองซะหรือถ้ามีลูกมีหลานพี่น้องและอยากให้เขาประสบความสำเร็จเขากำลังทำอะไรอยู่จงให้กำลังใจเขาคำพูดเนี่ยมันฟรีแล้วมันฟรีแต่มันมีพลังมากนะมันยกใจเขาขึ้นได้จงพูดบอกเขาเลยว่าเชื่อมั่นและศรัทธาลูกสาวครูก็คว้าชัยมาทุกคนอึ้งหมดเลยว่าเฮ้ยทำได้ไงเหมยเหมยทำได้ไงทั้งที่ไม่เคยซ้อมบางคนยังมาบอกว่า ใจมันสู้เหมยเหมยใจมันสู้จริงๆการซ้อมไม่ใช่ประเด็นอะไรแต่ถ้าใจสู้มันไปแล้วมันเกินครึ่งแล้วมันได้ชัยมาคว้าแล้วครูก็แค่ยิ้มเนี่ยคุณเห็นป่ะการพูดกับตัวเองการบอกกับตัวเองตอกย้ำว่าทำได้ I can do สิ่งที่ทำอยู่ตรงนั้นอ่ะมันจะสำเร็จก็ไหนๆก็เสียเวลาทำมันอยู่แล้วก็เอาให้เต็มที่ดิมันหายใจอยู่แล้วอ่ะมันย้อนกลับมาไม่ได้ไอ้สิ่งที่ทำก็เราอยู่ปัจจุบันขณะทำให้ดีที่สุดผลงานมันก็ออกมาดีไอ้ผลงานตรงนั้นแหละมันมาสร้างเราอีกทีมันมาทำให้เราเฮ้ยคนนี้ทำอะไรทำไมเก่งขึ้นจังมันก็ทำให้เราพูดเราบอกแล้วเราเป็นแรงบันดาลใจเขาได้ด้วยเอาไปทำนะพูดบอกตัวเองถ้าคนอื่นไม่บอกคุณไม่พูดคุณจงบอกตัวเองฉันเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเธอฉัน ศรัทธาเธอเธอทำได้เธอทำได้ฉันเชื่อมั่นเธอทำได้เธอทำได้บอกกับตัวเองแบบนี้ค่ะแรกๆมันอาจจะเคอะเขินหน่อยเพราะไม่เคยทำแต่คุณจงพูดเถอะพลังคุณจะมาครูขอให้คุณเรียนรู้และพัฒนาให้มากเนาะแล้วคุณจะได้เติบโตอย่างที่ครูบอกนะคุณใช้ชีวิตอยู่แล้วก็จงใช้ให้สุดกำลังทำให้เต็มที่เพราะเราไม่รู้พรุ่งนี้เราจะมีลมหายใจอยู่หรือเปล่าวันนี้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มีความสุขรักและเมตตาให้มากครูขอให้คุณโชคดีดูแลสุขภาพเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ